หลังจากที่พี่แป้งชม spoil ไปเมื่อวานนะคะว่าจะมีม้ายูนิคอร์นมา แล้ววันนี้ก็มาแล้วจริงๆนะคะ และชิ้นแรกนะคะจะเป็นม้ายูนิคอร์นสีชมพูบอกเลยว่าถูกใจน้องๆผู้หญิงแน่นอนค่ะเขาแจกเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้น และชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นม้ายูนิคอร์นสีส้มเข้มๆแบบนี้บอกเลยว่าผู้ชายก็มีได้นะใส่มาเนี่ยน้องม้าจะอยู่ด้านหลังของเราเหมือนเดินตามเราอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองเอา
ค่ะ
map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้ามาแล้วให้น้องทำการกด
อืม
play ได้เลยนะคะ จากนั้นให้น้องมาที่ท่าเรือนะคะ แล้วให้น้องเนี่ยคุยกับเขานะคะ แล้วกดอันบนสุดแล้วก็เลือกคำว่ายูนิคอร์นแล้วก็กดแล้วก็กดปุ่มสีเขียวค่ะ สมมติว่าน้องๆคนไหนไม่มีม้าเลยน้องๆต้องไปทำ quest อันแรกของเขาก่อนนะคะเขาจะสอนน้องๆทำทุกอย่างใครที่ไม่มียูนิคอร์นนะให้วิ่งมาที่ปราสาทแล้วคุยกับผู้หญิงคนนี้จนจบนะคะน้องๆจะได้ม้ายูนิคอร์นมาเพราะหากน้องๆไม่ได้ม้ายูนิคอร์นน้องๆจะทำ quest อันนี้ไม่ได้นะคะ เข้ามาในปราสาทได้เลย และพอน้องๆเข้ามาแล้วนะ ให้ไปดูบนโต๊ะว่ามีม้าสีชมพูตั้งอยู่ไหมหากไม่มีให้ออกแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟอื่นนะคะเพราะน้องๆ bug นั่นเองถ้ามีก็ทำตามตรงนี้ได้เลย ให้น้องนะคะ วิ่งไปตรงที่มันมีวิงวิงทั้งหมด สิบเอ็ด อันตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบพี่แป้งเลยให้ทำยังไงก็ได้ให้โดนแถบสีเขียวค่ะทำทั้งหมด สิบเอ็ด อันวนไปนะคะน้องก็จะปลดล็อกตรงนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะพอน้องๆทำเสร็จแล้วปั๊บมันจะขึ้นเวทีแบบสีรุ้งๆแบบนี้แปลว่าน้องๆทำผ่านแล้วนะคะ จะขึ้นเครื่องหมายนะคะเหรียญตาด้านขวามือจากนั้นก็เช็คอีกทีนึงว่าม้าสีชมพูของน้องๆเนี่ยยังอยู่ไหมแล้วให้มาคุยกับกระต่ายตรงนี้นะคะ แล้วก็คุยอีกรอบนึงนะคะ แล้วน้องๆเนี่ยก็มาเต้นที่ฟลอร์ได้เลย การเต้นเนี่ยเราจะต้องเต้นให้ได้คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนด้านบนนะคะ โดยการที่น้องกดลูกศรตามเขาเลยค่ะ กดไปนะคะ จนกว่าน้องๆจะได้คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ กดไปปั๊บพอขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านบนปั๊บให้น้องกด finish นะคะ แล้วจากนั้นกด yes ได้เลย แล้วของฟรีก็จะเด้งขึ้นมาให้น้องกดรับนั่นเองนะหากกดไม่ได้แปลว่าของหมดแล้วนะคะ หรือมัน error หรือมัน bug นั่นเอง จากนั้นวิ่งออกปราสาทมาได้เลยค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นม้าสีส้มนะคะน้องวิ่งตรงมานะคะ แล้วเบี่ยงซ้ายมาเรื่อยๆ แล้วข้ามสะพานมานะคะน้องๆสะพานนะคะ จากนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ จากนั้นก็เบี่ยงมาเรื่อยๆนะคะ จะมีต้นไม้สีชมพูอยู่นะคะน้องๆตรงมาทางนี้ได้เลย จากนั้นน้องจะเห็นว่ามันจะมีม้าอยู่ตรงนี้นะคะหากน้องๆไม่เห็นนะเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ได้นะคะ เพราะมัน bug นั่นเองนะคะ ให้น้องหันหลังมาที่แผ่นป้ายนะคะ กดจากนั้นกดลองอันสุดท้ายที่มีตัว B อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วมากดรูปธงตรงนี้นะคะ เพื่อทำการฝึกม้านั่นเอง การฝึกม้านะคะ เราจะต้องฝึกในวงกลมทั้งหมด สามสิบแปด อันนะคะ ซึ่งวงกลมมันจะบอกอยู่ว่าให้เราเดินน้องๆก็เดินช้าๆนะคะ เดินช้าๆ สมมุติถ้าเดินแล้วมันแบบวงกลมไม่หายก็ต้องเดินช้ากว่าเดิม เดินใหม่นะคะ จนกว่าวงกลมมันจะเปลี่ยนที่นะคะ ก็เดินแบบนี้ไปนะคะ ซึ่งมันจะมีหลายแบบมากค่ะน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเดินแบบช้าๆนะคะ หรือเดินเร็วขึ้นนะคะน้องๆ เดี๋ยวน้องๆดูตามพี่แป้งก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องเดินเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วน้องก็ปรับบวกข้างๆก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะมีบวกลบอยู่ค่ะ ลบก็จะเดินช้าลงบวกก็จะเดินเร็วขึ้นค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าข้างๆซ้ายของน้องๆจะขึ้น สามสิบแปด แล้วของฟรีจะเด้งมาให้น้องรับได้เลยค่ะ ใครรับไม่ได้ก็เช็คของก่อนนะว่าหมดหรือยัง